กันนะครับวันนี้ต้องติดตามเรื่องอุทกภัยกันต่อเนื่องจริงๆเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ ล่าสุดนั้น ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาของวันนี้ มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานถึงแม้โนรูมันจะผ่านไปแล้ว ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง แต่ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย
มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ
ขณะที่คลื่นลมบริเวณอันดามันมีกำลังอ่อนลง
ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร
ท่านผู้ชมดูปริมาณฝนวันนี้
ค่ะ
นี่ฮะกทมปริมณฑล 60% ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมอยู่ทางตอนเหนือของกทม หลังเที่ยงคืนฟ้าถล่มเลย ฝนตกหนักมากทางตอนเหนือกทม บางเขนหลักสี่ดอนเมืองสายไหมอะไรประมาณนี้ และเช้านี้สำรวจตรวจสอบแทนท่านผู้ชม ไม่มีฝนนะครับกทม แต่ภูมิภาคอื่นเป็นอย่างที่เห็นคือเหนือกับอีสานกับภาคกลางตะวันออกจะเป็นกลุ่มที่หนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ 80% ของพื้นที่